นะโมตัสสะ สาธุสาธุสาธุนะโมปู่ชีปะขาวพ่อปู่ตา มารับขันกับปู่เด้อขอคารวะลูกหลานอยากมาขอโชคขอลาภมื้อสิบห้าแล้วก็ปู่ ได้ใส่แหวนใหม่
เออลืมลืมแม่นแม่น
โอ้
เอาแล้ว
เออปู
โอ้ย
ลืมมันบ่
ไอ้บ่
หลบ
เออ
ไป
อ่า
บ่
ก็
มาเลยมาใส่แหวนให้เรา
แม่นแม่นแม่น เออลืม
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนะโมปู่ตาปู่ชีปะขาวมาโปรดภัยชาวโลกและปู่ในวันที่สิบห้า
โอ้ ดังที่มันจะไข้ได้ไหม
อืมเงียบปวดเนาะปู
อ้ายพ่อ แหวนกับว่าใช้ให้พ่อ
เสียอีกก็บ่ว่า
เพลงว่าตาได้ก็อยากใช้อยู่แล้ว เอาขันมาอ้าวทำไมอ้อแอจังก็ว่า
โอ้ยเปล่า
อ้าวแขนหน่อย แม่ว่านะพ่อ แม่ว่า ว่าคือวิ่งแรง ว่าเป็นจังคือ อาหารการกินมีเพียบ
อืม
เสียบ่ปู
มีลาบทกเลยอ๋อแดงครึ่งครึ่ง เทปากแดงครึ่งครึ่งว่า พ่อกะว่าที่ให้เรียนเลยนะ นะว่า
อืม
ป้ามันเนี่ยคือปากเชิดแดงครึ่งครึ่ง ว่าแค่แค่ว่าถือกันอ้าว ว่า ว่าทางว่า อ้าวเอ๊ะว่าทาง เชิญแก้วว่าทาง เชิญแก้วกะว่าพุ่มว่าพุ่มนั่นไปว่าทางไหน
อืม
ไปทางไหนโมข้าวหมอ ว่าคักว่าไง
ข้าวลาบเลือดบ่ปูซดเอง
ว้าว มาแค่กระดอกกระเรือ มีทั้งถูกมีทั้งเด็กมีทั้งยาก
เออ
มีทั้งก่อยช่อยแช่
อื
ความเรียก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 ความกับ
ม
ยืน
น้ำความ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  เวียนมา ลงภูมิเวียนมาแล้วนี่เวียนมาครับ อาคารทองว่า
เฮ้ยแม่นบ่ปูห้าคนหนึ่ง
อาคารทองว่า อาคาร เอามาแข่ขักแข่มาโรคร้านนะรู้ใจพ่อกระเดากระเดียพักกระเดากระแท แต่แต่ว่าอยากกินกับของหวานนะ
อืม
พักกระเดาอยู่คนละฝ่ายนะ
จ้า
กับของหวาน มองไหนมองของหวาน แล้วเอากินพักกระเดาก็เพราะว่า พักกระเดากะไม่วัดทั่วผู้กะไม่ ไม่ร้ายพักร้ายจริงร้ายอย่าง กินไปกินมาตาลายไหมพ่อ นิดน้อยไม่มีปัญหา อืมคนเราพูดแต่ความจริงนะแต่ว่าใคร พ่อจะเสียงดัง ตั้งหวังไม่จับนะ พ่อว่าพ่อเราอยู่ทงนะ พ่อว่าอะไรเราหมองปืนนะพ่อเราอยู่บ้านพ่อเนาะพ่อจะมีปัญหาอะไร ไม่ปัญหามาเยอะแล้วด้วย
บ่มีครับ
นั่นแหละ เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องการผู้ใดจับเพราะว่าอยู่บ้านเจ้าของเอง กินอยู่ที่บ้านเมาอยู่ที่บ้าน โชว์แหวนอยู่ที่บ้านเห็นไหมโชว์ไหม เท่มา
เก้าเก้าแปดบ่ปู
เท่มา ไม่ใช่
อยู่บ้าน
ห้าเจ็ดศูนย์นี่บ่ปู
ก็กินอยู่ที่ข้างนอกแต่มาอยู่หอเรายังไง
อ๋อ บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์
เฮ้ย นางไร่ฟงแล้วพอแล้ว
เอาเข่งๆได้เด้อปูมื้อนี้ได้สู้ไปเด้อ
คักไงแค่อาหารการกินวันนี้อร่อยมาก ก็ทำได้แหละ
มื่อนี้ ตามสัญญาเลยปู
เค้กออกกำลังแดง อ๋อ กินผู้ใดกินว่าเฮีย มันต้องเฮียมันก็ต้องแดงแล้วเนาะ เอฟที่ลูกหลานพ่ออยู่ทั่วโลก เห็นทุกชะตาเห็นทุกลีลาของปู่ตา พ่อก็ทำให้ลูกหลานดูนั่นแหละ เพื่อลูกหลานจะซีเรียสเพื่อลูกหลานอยากกินก้อยกับพ่อมือแรกกูชี้คือปูถ้าเบิ่งแล้วว่าฉันว่า อืม ที่กินคือปูนั่นแหละถ้าเบิ่งเราเฮ็ดจังไหน เฮ็ดเชิกเล็ก ที่ว่าไข่เฮ็ดของของมาวะอืม
จ้า
ข้าวคั่ว อืม บักพริกแห้ง น้ำปลา ผงชูรสนิดหน่อย มีของผมเทใช่หลายๆคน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  ทอดตับของตับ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  ทอดตับหวานตับเอาชิ้นหนาหนาเริ่ม
จ้า
หวานเออแกงหวานแกงใส่ถั่วหวาน เอาประมาณใส่ก่อน ออกคอนทองหวาน ครับ โอ้ยมาแถบสุดยอดสุดยอดไปเลย ถูกต้องถูกต้อง
กินแล้วน้ำลายย่อย
วันที่สิบห้าวันนี้วันที่สิบห้าหมดมือหมดเล่น ถามว่าพ่อมีนัดไว้มีนัดวันที่สิบห้า เข้าใจว่าไง
เข้าใจอยู่ครับ
จ้าปู
มีนัดวันที่สิบห้าพ่อจะบอกเสียงเดียวให้มันได้มันจบไปแล้วมันค่อยมาหลายตัว ถามว่าปู่ตา ผิดสัญญาไหมไหมผิดวันที่สิบห้าพ่อจะบอกสิบห้าไง เอารู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว ไม่ใช่เมาพูดนะเนี่ยอืม
วันที่สิบห้าจะบอกสิบห้า
อืมมาละ
เอาตัวนี้เนาะปูเนาะเข่งๆเลยเนาะ
โอเค เพราะว่ามันเมาหมอเมา คือเมารอเลย เมาเมาเมาก็พูดอย่างยังพูดสิบห้าโอ้ยแมนว่าเราหวานอีพอเมา ว่าคักมาไหนเนาะ เอาคนมวนมา มันเสียจังไร มันก็จังไร พ่อนัดแบบวันที่สิบห้า ถ้ากันเข้าใจวัน
เข้าใจอยู่ปู
พ่อนัดว่าวันที่สิบห้าบอกตั้งแต่เต่างวนโน้น
ครับ
พ่อไม่อยากบอกรำวิรำไร ไม่หารำวิรำไรอีกพ่อ วันที่สิบห้า เห็นว่าสิบห้าก็ได้กินนะเห็นว่าพอได้กินนะเห็นว่าได้กินข้าวคู่ข้าวขาดเห็นว่า เพราะว่า เยอะอีนั่งหลากำลังสีนกมือเยอะหงายตุ้มไปเลย เห็นไหม หงายตุ้มไปเลย หงายต้องนั่งชวนหามบอกก่อนพ่อ เดี๋ยวพ่อจะจัดการเองวันที่สิบห้าเพราะวันนี้
ครับ
เข้าใจไหม บางทีเองเข้าใจไหม
เข้าใจปูครับ
ขาไปไง
<laughs> ขาดีขึ้นแล้วครับ
เออมันก็ดีสิ
<laughs>
ไม่ดีได้ไง บอกเขาดีได้บอกเขาดี ว่าได้ ถามว่าพอเบ้าดีๆดูพอว่าเท่าเบ้าอ่อแอดูพอ พวกเบิ้งมันก็ตาได้ดูได้ ตาได้นั่งอีพอว่าถามว่า เมื่อนี่นะลูกเนาะอ่าพอที่เบ้าให้ฟัง เบ้าให้ฟังแกงแกงประจักษ์ใจใจ คือวันที่สิบห้า องค์ปู่ชีปะขาวเน้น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  จะให้ลูกหลานร่วมสร้าง แดนนรกแดนสวรรค์ ได้รับคำบัญชามาแล้วจากสวงสวรรค์ ได้รับคำบัญชาจากองค์ปู่ไงคือองค์ปู่ชีปะขาวกำลังจะเริ่มสร้างเข้าใจไหมเนี่ย
ครับ
กำลังเสียหายเริ่มสร้าง แดนนรกแดนสวรรค์ ถ้าลูกหลานไม่มีงบไม่มีเงินก็สร้างไม่ได้ ถ้าบุญบารมีไม่ถึงก็สร้างไม่ได้เข้าใจไหม
ครับ
ไงว่าลูกหลานเข้าใจเลย ปู่ที่ผักขาวเพิ่นกะเลยหวันทางมากกะเลยมาให้ปู่ตาเว้าอ้ออ้อแอแอตัวหน้าตัวหลัง มาคักมาไงอีพอตามหน้าตามหลังตามไปตามไปมัน มันคือตัวไหน พรุ่งนี้วันที่สิบหก บ่ายสี่โมง จะออกมาราชการ ใช่ขึ้นไหม เรียงตัวสตาร์ทตุ้ม
ตาตุ่ม
บทเนี่ยถอย ถอยจวดไปร่างอยู่
ถอยแล้วจังไปบ่ปู
ถอยจวด
ถอยจวด แล้วก็เดินต่อไป เขาจะไปทางไหนเขาก็ไปทางนั้น ถอยสักก้อนขัดว่าถอยมันก็ตามตุ่ม
สองหนึ่ง
เอาแล้วข้างในเขาบอกเสียเอง no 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 โอ้คือโน่คนมาพอ
อืม
คือปฏิเสธพักใช่ปะ มันถือว่าตายเมื่อกี้ว่านี้เลยกระเป๋า มันโน่ค่ะ
อืม
แล้วข้างใน แอลแอล นะ นั่งไม่ดนตรีอีกแล้ว แต่พอที่ว่าเขานั่งขายรายการเนาะเขาขายรายการโอ้ อ้าววันนี้เขาเสียงหมาหอย เขาก็เล่าดูได้ดีๆว่า ว่าหางแห้งให้ไปจ้า ปู่ตากำลังจะบอกเลย อุ้มลูกออกมาพอแล้ว มันคือมันหนักผักขนมแค่ว่าพอพอคือว่าอะไรแค่รายการไหนไม่
อื ม
เออผู้เบิ่งกับเสียวทันหลังคือกันนะ หมาหอนคือมาพอนะ โอ้ก็เป็นทาง ทีหลังอย่าทำอย่างนี้นะมาหา อย่าปล่อยรายการออกมาแบบนี้นะโอ้ เออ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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันมัน
ผู้คนเขาตื่นเหมือนเห็นว่า
มันดีใจล่วงหน้าเนาะปู่
จังไรว่าหอนรัดวันนี้ เพราะว่าท่านบอกเลยกู ว่าหอนรัดโดดวันว่าเชียร์ถามว่าได้มือแรง ตั้งไม่ได้การหอน มาคักมาแม่เนาะ ของยิงเราด้วยก็เป็นคือกัน ของอีนางนกเกี่ยวกับหอนคือกัน
อืม
ของอีนางแตงโมลูกโตว่าเรือแหงเว่าดูนะ
อืม
แหงหอนดูนะ
อืม
เอาแบบนี้ว่าฟังปูตาเบาเลยโอ้ โอ้ ว่าท่านดูอย่างนั้นหอมคือว่าก่อน เขาแบบเสียเองแห้งไปจะได้ไปมาว่ะ สวัสดีค่ะ เขาว่าท่านเบิ่งเลยจักตัวไปแล้ว มาเฮ็ดจังไหนมาเฮ็ดได้การแบบ รัดเครื่องรัดกลางวัน อ้ายปู่ตารัดกับมี่ว่าฉันเขาอะ
อันนี้เวลาสองทุ่ม
พอดีพ่อว่าขึ้นมา สวัสดีค่ะ ไปอาดาไป พวกน่ะขี่มาทวนทวนอยู่ โอ้ยพวกขี่กับขี่
กายล่างปู
เขาอาจจะว่าเออเอามันปู่ตาคือจอยแถว มาฟังปู่ตามาฟังแม่ครูนะคะขี่มาดงดงมาคือจอยกระดอกกัน แม่ครูจังไหนว่าครูหน่อยกระดอก เขากับว่องพ่อเขา ว่องไปจังเลย สวัสดีค่ะบ่ได้ใส่เด็กจักตู แม่ครูกับว่าท่านฝากกดตู จังว่าจักจังไหน เอาเอาเอาว่าเท่าไรแห้งเป็นไรด้วยว่าเสียมันว่ามันเข้ามาด่า คนหัวดีเป็นยังไง จับหน้ามาใช้หลังจับข้างหลังมาใช้ข้างหน้า พ่อว่าคือมาร่าเขาแหละ โอ้ยมาเป็นทางผ่าน
ข้างหลังใส่ข้างหน้า
เออตอนที่เหมือเต้บ่าเราว่าจังกี่ติดตามนะคะว่าฉันว่า
อืม
ที่ติดตามมองนั้นมันเหมือนเวลา พ่อกับงงคือกัน ว่าเป็นทาบักเสียเองอืม จักเทศเองหนัง เดี๋ยวจะจัดการให้อยู่นะ ไอ้เอกทำไมถึงทำอย่างนี้ คนดูก็งงอีนางสมพรแห้งเก่าหัวเงาเงา อีนางสมพรโอ้กูละโอ้หาย แต่กูปวดหัวน้ำปูกับว่าแห้ง กูปวดหัวหอดที่บักเสียเอก จ้ามันเห็นจังไหนบอกกูจะชูไหนได้วะกันกูเข้าไปได้มันทว่าวะกัน กูกำลังมองมันมันหมดแล้ววะท่าน อีนางสมพร มันทำอะไรของมันไอ้ห่างเนี่ยวะ ไอ้นางสมพร ด่าผ่านจอ พ่อก็ได้ยิน พ่อกับว่าเข่าขางหรอกนะแต่ว่าพ่อกับว่าคือกัน ว่าว่าแต่อีนางสมพรได้ พ่อกับว่าคือกันบักเสียเอกแม่งอีหลีว่า พ่อได้มาพิจารณาบ่เบิ่งกับอีนางมันแม่นควงเขา สวัสดีค่ะ ว่าจะถึงมาพ่อว่ามาเหมือนเวลาอะไรบอก เรียกกันว่าได้ คนน่ะ เขาเอิ้นไอ้หยังเขาเอิ้นทิพย์ว่ะ ทิพย์อยู่ไกลๆกลุ่มคนว่าหอดเมืองอุดรแล้ว อ๋ออยู่ทะเลว่าฉันแต่ว่านั่งอยู่บ้าน เป็นจังสันโอ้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 น้ำคูบเอานี่คูบเอาคือโกบ คูบท่านกับท่าน คูบว่าท่านกับว่าได้ด้วยที่เขามาเสียเองมันว่ามันธรรมดาไหน ไปมันคักๆไว้งั้นก็ก็จะเข้าใจ เพราะว่าหาคนเข้าใจเนี่ย แม้แต่อีนั่งกอกกันยังว่าเข้าใจ นอนอยู่นั่งกันยังเล่ากันว่าเข้าใจ มันเป็นจังทันว่าเสียเอ๊ะ
มาดูแม่กูจับลอตเตอรี่สิปู ขี่หมากกบๆอยู่
เออจังได้จังไปขี่มาแล้ววันแต่ว่าแม่คู่จับลอตเตอรี่เธอว่าท่าน แม่อีนางหยังปะอีนางใจต่ออีนางวังดิงว่ะ
น้องหญิงค่ะ
ขี่มาเก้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 าด้วยเสียเขาตีตัวไหน ตักทะลุแนวไหนทะลุเลย มาดูแม่คือจับลอตเตอรี่ราคาว่าท่านเขาจะจับมาจูงไป โอ้ยมาอุกมาอ่างมาหมักเสีย อีนางสมพรอีหยังวะ ไอ้กูปวดหัว วันนี้นะว่าเสียเองวันคำหามันอะไร กูก็งงว่าท่านว่า ไอ้นางสมพรเรียบร้อยเลยว่ะแห้งว่าเข้าใจแห้งเปิดไปมา แห้งปวดหัวไปมา ฝากถึงอีนางสมพรด้วยนะ
อืม
ครับผม
อืมว่าอยากเกาหัวให้มากนะอืม
อยากเอาหัวเราปู
อย่าให้หัวหนองกว่านางนะอย่าว่าตาใช่ใช่พอนะ ฟังว่าเขาว่าหรือฟังบ่ บ้านนี้วันที่สิบห้าเข้าใจไหมอีนางสมพร
อ่า
ครับ
แม่ แม่สมพรนะปู
เมื่อนี้อีนางสมพรรู้ไหมว่าวันที่สิบห้า
ค่ะปูตามแม่
ตามผัดตามนัด ไหนควายดู
อืม
ดูดูดู ใครอีนางสมพรเออจังสี่ได้ขายอยู่
อืม เราปู
เพิ่มต้องไม่ได้เพิ่มไม่ได้เติม
อืม
เอาเท่านั้นแหละอีนางสมพร ตามดวง มีเท่าไหร่ถือเท่านั้น
แม่นแล้วนะปูเนาะ
อยากบอกนี่ใช่ไหม
อืม
อีนางสมพรถามว่าจะได้ไหม ได้หน่อยหน่อยนึง
อืม
บ่ได้หลายกันบ่ได้หลายเรื่องบ่ดี อีนางสมพรบ่ได้หลาย
อืม
ถามว่ามันถือว่าหรอพ่อว่าถือเขาถือได้ถึง ก็มันถือแล้วพ่อ โตอะไร ไอ้นางสมพรค่ะ ทุกขาเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างบ้านเลขที่กับว่าชื่อว่าไง
อืม
แต่ชื่อเลขรถพออะไรไหน มันอึดโตชื่ออะไรวะ ขั้นไหนพอจะคล้องเอาขั้นไหนมาถวาย เท้าเนาะเท้าเนาะ ตอบเนาะ ก็โอเคแล้วมั้ง อืม
อืม
อีนางสมพรจำไว้ ได้ด้วยตัวไหน ถือรถให้พ่อตัวไหน
เจ็ด
อืม เพชรแต่ละหน้าวง ขั้นถือว่าถือออกว่าละพออ๋อขั้นถือ ย่านแต่ว่าถือน่ะนะย่านแต่ไปร่วมใช้โตมา อืมอีนางสมพร วันนี้พ่อแสดงอภินิหารให้อีนางสมพรเข้าใจ ว่าเลขรถพ่อสองศูนย์เจ็ดหนึ่งใช่ไหม แล้วทำไมใครที่พ่อเรียกหา ทำไมมันไปตรงสองเจ็ดศูนย์หนึ่ง มีใครทำได้ ถ้าไม่ใช่พ่อ โปรดวิจารณญาณในการรับชม และก็พิจารณาก่อนตัดสินใจ
อืม
ก่อนจะไปเรียกซื้อ
อืมหลวงปู่
พิจารณาด่วนพิจารณาด่วน นี่คือคำสั่งสุดท้ายของพ่อแล้วนะอีนางสมพร ถ้าไม่ได้งวดนี้ ไม่มีงวดไกล แค่นี้นะ จบนะ จบนะ อย่ารำได้เอาพอต้องถือเลยว่าเถียงอย่ามาเถียง ห้ามเถียงนะอีนางสมพรพ่อรู้นะ โอ้สมพรก็ตายมาหนาสมพรเอาแต่เด็กถูมาค่ะ ห้ามเถียงเพราะว่าห้าม พิจารณาดูอีนางสมพร ขั้นถือว่าถือถือว่าราพ่อมาค่ะ มันเป็นยังถือว่าถือขั้นถือตัวมันถือ ขั้นถือตัวมันออกมันก็ต้องไหน อ้าวพ่อถือโพดผายซอย ถือว่าพ่อช่วยแล้วนะนางสมพรนะ ได้ยินแต่ชื่อปาราดก็พอแหงแล้ว อีนางสมพรปาราด ต้องเรื่องอะไรก็บักคนทึ่ง ต้องแล้วก็ว่ามองเขาดอก ขั้นเขาถิ่มเมื่อไรครอบครัวอีก นางสมพรผู้ใดสิไปเอา แล้วว่างหนาแล้ว
ปูมุ่นนะปู
บ้านมาจังหรอ
เอาขัน เอฟ ซี นะครับ ครับเป็นเป็น
อืม